สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอนสังคม กับห้องเรียนใกล้ตัวในวิชาธรรมดาที่จะพาคุณเข้าใจได้ง่ายขึ้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องวันสำคัญทางพุทธศาสนากันนะ มีทั้งหมด 4 วันที่สำคัญมากๆ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังอย่างง่ายๆ ฟังแล้วเข้าใจเลยจ้า 1. วันมาฆบูชา วันมาฆบูชาคือ วันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ในวันนั้นมีพระสงฆ์มาประชุมพร้อมกันถึง 1,250 รูป โดยมิได้มีการนัดหมายเลย วันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสำคัญ3อย่างคือ ไม่ทำความชั่ว ทำแต่ความดี ทำใจให้บริสุทธิ์ ในวันมาฆบูชา ผู้คนจะไปวัด ฟังธรรม และเวียนเทียนรอบพระอุโบสถกัน 2. วันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ประสูติคือเกิด ตรัสรู้คือรู้แจ้ง และปรินิพพานคือสิ้นสุดชีวิต ทั้ง3เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันเดียวกัน ซึ่งน่าทึ่งมากๆเลยนะ วันนี้ผู้คนจะไปวัดทำบุญ ฟังธรรม และเวียนเทียนเพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้มีเมตตา และสอนให้เราทำความดี 3. วันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชาคือ วันที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว 8 วัน วันอัฐมีบูชาเป็นวันแห่งความระลึกถึงพระพุทธองค์อีกครั้งหนึ่ง คนจะไปวัด ฟังธรรม และตั้งใจปฏิบัติดี เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ 4. วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาคือ วันที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรก เรียกว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร หรือการหมุนวงล้อแห่งธรรม ในวันนั้น พระอัญญาโกณฑัญญะได้ฟังแล้วเข้าใจธรรมะ และเป็นพระสงฆ์รูปแรกทำให้วันนี้มีครบทั้ง3อย่างที่เรียกว่าพระรัตนตรัย คือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สรุปอีกทีนะครับ วันสำคัญทั้ง4วันของพุทธศาสนาคือ มาฆบูชา คือสอนใจให้ทำดี วิสาขบูชา คือวันเกิด ตรัสรู้และนิพพานของพระพุทธเจ้า อัฐมีบูชา คือวันถวายพระเพลิง พระบรมศพ วันอาสาฬหบูชา คือวันแสดงธรรมครั้งแรก เด็กดีควรไปวัดกับคุณพ่อคุณแม่ในวันเหล่านี้ ทำบุญ ฟังธรรม และตั้งใจทำดีให้สม่ำเสมอ วันนี้ขอขอบคุณที่เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไปครับ สวัสดีครับ